การที่เคารพนะครับผมนายชัยนรินทร์ ทัพมะเริงจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์วันนี้จะมานำเสนองานวิจัยในรูปของโปสเตอร์นะครับในเรื่องของผลการใช้ชุดการสอนรายวิชา การงานอาชีพ3นะครับงานเกษตรสำหรับ กลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยีสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2โรงเรียนสังขะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งมีรายนามผู้ร่วมวิจัยครั้งนี้3คนด้วยกันก็คือ1นายชัยนรินทร์ ทับมะเริงตัวผมเองนะครับ2อาจารย์อาลีไกรศูนย์และ3สุภเลิศแสงพยับนะครับ เป็นอย่างไรที่ต้องนำเรื่องการใช้ชุดการสอนมาสำหรับการจัดการเรียนการสอนในการทำวิจัยในครั้งนี้พบว่าเริ่มจากโรงเรียน สังขะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะครับสังกัดเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา 33 นะครับนะกระทรวงศึกษาธิการซึ่งทางโรงเรียนได้นำเอาหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานมาใช้นะครับนะหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานปี 2551 มาปรับประยุกต์ใช้ประกอบไปด้วย 8 กลุ่มสาระโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยีซึ่งเป็นสาระที่มีความสำคัญแต่ว่ามีอาจารย์ผู้สอนจำนวนน้อยแต่ว่าห้องเรียนค่อนข้างเยอะส่วนเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการใช้สื่อนะครับสื่อก็คือสิ่งที่มีความสำคัญในการจัดมอบหรือส่งต่อเรื่องประสบการณ์จัดการเรียนการสอนในเรื่องการใช้ชุดการสอนซึ่งเป็นสื่อชนิดหนึ่งเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งที่จะต้องจัดทำขึ้นโดยสื่อประกอบไปด้วยเนื้อหาบทเรียนแล้วก็ใบความรู้นะในหน่วยต่างๆที่ผู้สร้างจัดทำขึ้นมีความสำคัญอย่างยิ่งที่จะต้องเอามาใช้เพื่อแก้ปัญหาในจำนวนของอาจารย์ผู้สอนมีน้อยนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้และแก้ปัญหาในเรื่องดังกล่าวนะครับ วัตถุประสงค์ของการวิจัยในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะได้ พัฒนาชุดการเรียนการสอนของรายวิชาการงานอาชีพเกษตร 3 ให้มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ 80/80 นะครับแล้วก็ 2 เพื่อหาดัชนีประสิทธิผลของชุดการสอนนะครับและ 3 เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียนสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/6 โรงเรียนสังขะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ ครับในส่วนของเรื่องของกรอบแนวคิดนะครับในการวิจัยในครั้งนี้ก็คือตัวแปรอิสระนะครับก็คือชุดการสอนรายวิชาการงานอาชีพงานเกษตรกลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยีส่วนตัวแปรตามก็คือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนครับ สำหรับวิธีในการดำเนินการวิจัยเริ่มตั้งแต่เรื่องของประชากรนะครับและกลุ่มตัวอย่างประชากรก็คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ที่โรงเรียนในรายวิชาการงานอาชีพ3ในภาคเรียนที่1ปีการศึกษา 2562 จำนวน 9 ห้องเรียนรวมทั้งสิ้น 24 คน ส่วนกลุ่มตัวอย่างนะครับก็คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/6จำนวน 40 คน ซึ่งได้มาจากการสุ่มอย่างง่ายนะครับนะและเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยในครั้งนี้ประกอบไปด้วย 3 ส่วนด้วยกันก็คือ 1 แผนการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาการงานอาชีพ 3 งานเกษตรนะครับนะจำนวน 18 แผน 2 ชุดการสอนจำนวน 18 ชุดการสอน และก็อันที่ 3 คือแบบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียนนะครับแล้วก็ การเก็บรวบรวมข้อมูลเริ่มจาก อันที่ 1 ผู้วิจัยได้เตรียมสภาพห้องเรียนให้พร้อมกับนักเรียนที่จะได้มีการเรียนการสอน แล้วก็ 2ก่อนทำการสอนได้มีการทดสอบก่อนเรียนนะกับกลุ่มตัวอย่างด้วยแบบชุดทดสอบก่อนเรียนและ 3ดำเนินการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้โดยใช้ชุดการสอนและ 4 เมื่อสิ้นสุดกิจกรรมการเรียนการสอนได้ทำการทดสอบหลังเรียนนะครับโดยใช้แบบทดสอบชุดหลังเรียน ซึ่งแบบทดสอบชุดก่อนเรียนและหลังเรียนเป็นแบบทดสอบชุดเดียวกัน แต่มีการสลับข้อและสลับตัวเลือก และก็อันที่ 5นำผลการทดลองไปวิเคราะห์และสรุปผลรวบรวมและรายงานผลต่อไป ข้อที่4นะครับก็คือเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับนะการวิเคราะห์ หาประสิทธิภาพของชุดการสอนในรายวิชาการงานอาชีพ 3 งานเกษตรตามเกณฑ์ 80/80 โดยใช้ค่าเฉลี่ยค่าร้อยละและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหาค่า E1 E2 อันที่ 2 ก็คือหาดัชนีประสิทธิผลของชุดการสอนในรายวิชาการงานอาชีพ 3 โดยใช้สูตร EI และอันที่ 3 ก็คือวิเคราะห์ เปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียนโดยใช้ค่าสถิติทดสอบ T-test Dependent Sample Test การวิจัยการใช้ชุดการสอน ในรายวิชาการงานอาชีพ 3 นะครับทั้งสิ้น 4 หน่วยการเรียนรู้ ซึ่งประกอบไปด้วย 18 แผน มีผลการวิจัยดังนี้นะครับ ตารางที่ 1 นะครับ การแสดงผลประสิทธิภาพของชุดการสอนรายวิชาการงานอาชีพ3นะงานเกษตร ซึ่ง แสดงออกมาในลักษณะของผลของ E1 ต่อ E2 ซึ่ง E1 หมายถึง ประสิทธิภาพของกระบวนการ ก็คือผลของการปฏิบัติกิจกรรมตั้งแต่กิจกรรมที่ 1 จนถึงกิจกรรมที่ 18 รวมทั้งสิ้น 180 คะแนน ได้ค่าเฉลี่ยทั้งหมด 145.45 คะแนน คิดเป็นร้อยละ 80.81 ส่วน E2 หรือ ประสิทธิภาพ โดยรวมของผลการเรียนจาก 70 คะแนน มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 56.98 คิดเป็นร้อยละ 81.39 ซึ่งเมื่อนำค่าประสิทธิภาพของกระบวนการกับประสิทธิภาพของผลรวมมาเปรียบเทียบกันจึงมีค่าเท่ากับ 80.81 ต่อ 81.39 ซึ่งเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานที่ตั้งเอาไว้ 80/80 ครับ ครับสำหรับผลของการหาดัชนีประสิทธิภาพของชุดการสอนหรือ Effectiveness Index นะครับหรือที่เรียกย่อสั้นๆว่า EI ในส่วนของตรงนี้นะประกอบไปด้วยดังรายละเอียดดังนี้นะครับคะแนนก่อนเรียนจาก 70 คะแนนจำนวนนักเรียนทั้งหมด 40 คนได้คะแนนรวมเท่ากับ 1,549 คะแนน นักเรียนคะแนนหลังเรียนนะครับได้เท่ากับ 2,279 คะแนนเมื่อหาค่า EI นะครับได้เท่ากับ 0.5835 ซึ่งหมายความว่านักเรียนนะครับนะมีการเรียนรู้เพิ่มขึ้นร้อยละ 58.35 ครับ เทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโดยใช้ชุดการสอนในรายวิชาการงานเกษตร 3 ซึ่งแสดงในตารางซึ่งมีค่าดังต่อไปนี้นะครับ ค่าเฉลี่ย ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนจากนักเรียน 40 คนมีค่าเท่ากับ 38.73 นะครับมีค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 3.90 ส่วน คะแนนหลังเรียนนะครับนะ จาก 40 นักเรียน 40 คนมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 56.98 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 5.89 ซึ่งเอามาคำนวณค่า t-test แล้วพบว่ามีค่าเท่ากับ 25.36 คะแนนนะครับเราพบว่า ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนโดยใช้ชุดการสอนหลังเรียนเนี่ยสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญ ทางสถิติที่ระดับ 0.05 ครับผม ผลการวิจัยพบว่าจากการใช้ชุดการสอนรวมทั้งสิ้น 18 ชุด พบว่า 1. ประสิทธิภาพของชุดการสอนเป็นไปตามเกณฑ์ 80/80 2. ดัชนีประสิทธิผลมีค่าเท่ากับ 0.5835 ซึ่งหมายความว่าเมื่อนักเรียนนำชุดการสอนนี้ไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนพบว่าจะทำให้คะแนนดีขึ้น 3. การเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียน พบว่าคะแนนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน ซึ่งผลการวิจัยนี้สามารถช่วยส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มีจำนวนผู้สอนน้อยกว่าจำนวนห้องเรียน จะทำให้สามารถนำไปใช้ได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญกว่านั้นคือในรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติแบบนี้ จะทำให้การจัดการเรียนการสอนแบบนี้มีความเหมาะสม และช่วยทำให้เพิ่มความสามารถหรือเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนได้สูงขึ้น เริ่ม สำหรับข้อเสนอแนะนะครับ ประกอบไปด้วย 2 ส่วนด้วยกันก็คือ ข้อเสนอในการนำไปใช้ 1 ประกอบไปด้วย ครูผู้สอนที่จะนำชุดการสอนนี้ไปใช้ควรจะมีการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับชุดการสอนรายละเอียดวิธีการให้ชัดเจนก่อนที่จะนำไปใช้ ส่วนข้อที่ 2 คุณครูควรจะอธิบายวิธีการใช้ชุดการสอนความหมายสื่อต่างๆ ของชุดการสอนนี้อย่างละเอียดให้กับนักเรียนทุกคนได้ฟัง และอันที่ 3 ครูควรจะจัดหาอุปกรณ์การเรียนการสอนให้เพียงพอกับกลุ่มกิจกรรมที่จะมีการแบ่ง และอันที่ 4 ก็คือการแบ่งกลุ่มควรจะแบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็นกลุ่มที่มีความคละกันในเรื่องของจำนวนนักเรียนที่มีความเก่งความอ่อน แล้วก็ เรื่องของเพศของเด็กที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับส่วนข้อเสนอแนะอันที่2ก็คือข้อเสนอแนะในการทำวิจัยในครั้งต่อไปก็คือควรจะมีการศึกษาวิจัยและการนำไปใช้ในรายวิชาอื่นๆเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ทางนักเรียนและทางโรงเรียนเป็นลำดับต่อไปครับ ที่สุดนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณทางคณะกรรมการและ ผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านหากมีข้อผิดพลาดประการใดขอได้รับคำชี้แนะจากท่านผู้ทรงคุณวุฒิและคณะกรรมการเพื่อให้เกิดประโยชน์ในเรื่องของความสมบูรณ์ของการวิจัยในครั้งต่อไปต้องกราบขอบคุณอย่างจริงใจครับ